สวัสดีค่ะ มากินข้าวกัน มันกินแกงหน่อไม้ดอง ใส่ปลาหมอ บรรยากาศมืดๆจักหน่อยพี่น้อง ลงมากินทั้งห้องใต้ดิน กินมันเหม็น แกงใส่ใบกะเพราจ้ะ แซ่บ กินมันเหม็นคักอีหลีเด้เมื่อวานนี้อีนางแกงเลิก เลิกอีนางเลิกงานกลับมาแกง โอ้ยเลิกตนพ่อใหญ่พี่น้อง แซ่บ ก้างมันหลายหลายแหม อืม
มาถึงที่ทำงานแล้วจ้าพี่น้องอีนางก็เฮ็ดงานตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วเนาะค่ะเนาะอาหารพร้อมแล้วจ้ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มีข้าวเหนียวนำเด้มื้อนี้นะ ข้าวเหนียวไก่ทอดปีกไก่ทอดจ้ะแซ่บเด้ปีกไก่ทอดสมุนไพรเนาะค่ะเนาะ มีข้าวมีไก่เสียบไม้เทริยากิพี่น้องค่ะมีกุ้งทอดเห็นบ่ปอเปี๊ยะมื้อนี้กับข้าวออกเร็วจ้ะ เจ้าของร้านเรามาเรามาเร็วมื้อนี้พี่น้องค่ะ แล้วก็บรรยากาศในร้านของเต็มร้านพี่น้องของเข้าเมื่อวานนี่ ของเขาวันพุธกับวันพฤหัสเนาะค่ะเนาะของเต็มร้านเลยข้าวเคิว มีเบิดพี่น้องค่ะข้าวเหนียวข้าวสวยข้าวกล้องข้าวสารข้าวหยังมีเบิดจ้ะ ของไทยเราเนาะค่ะเนาะมีของไทยของ ฟิลิปปินส์ของเวียดนามจ้ะพี่น้อง นี่เนาะค่ะหน่อมงหน่อไม้กระป๋องของแช่แข็งพี่น้องเมื่อวานผักเข้าค่ะผักมีหลากหลายคือเก่ารอบนี้ผักงามงามพี่น้อง รอบนี้ผักงามเติบเพราะว่าผักผักมาเร็วเนาะค่ะเนาะมีเบิดพี่น้องค่ะนี่มีขึ้นฉ่ายค่ะขึ้นฉ่ายมีใบเลื่อยมี อัน ผักชีมี อิหยังวะ ถั่วพี่น้องมีต้นหอมมีฮ่องเต้มีเบิดทุกอย่างค่ะมีอันนี้นำนี่ผักอิหยังก็อีนางลืมชื่ออีกแล้วพี่น้องค่ะที่ว่ากินกินกินกับส้มตำนะแล้วก็ ผักบุ้งมีสามแบบเลยค่ะพี่น้องมีผักบุ้งใหญ่ผักบุ้งกินกับส้มตำนี่ผักบุ้งแดงผักบุ้งจีนจ้ะนี่ผักผักชีฝรั่งพี่น้องคะผักชุดลาบผักมีเบิดซุอย่างซุแนวพี่น้องเห็นบ่นี่อันนี้ก็อิหยังอะผักขะแยงบ่ผักขะแยงส่วนอันนี้ก็กินกินกับลาบนี่พี่น้องที่มันจะออกเปรี้ยวๆนะอืมเห็นบ่มีเบิดซุอย่างซุแนวโอ๊ยน้ำลายไหลตัวละพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะผักมางามงามค่ะพี่น้องรอบนี้เห็นบ่นี่ผักกินกับลาบมีอันโอ๊ยนี่นางนึกคำเว้าบ่ทันพี่น้องอิหยังโหระพาโหระพากะเพรานี่กะเพรากะเพรางามจ้ะกะเพราแต่ว่ากะเพรามันอยู่ได้แป๊บเดียวพี่น้องนี่มันเริ่มดำแล้วนี่เห็นบ่เพิ่งมาเมื่อวานนึงเดะเนี่ยมีกะเพราเขียวกะเพราแดงจ้ะมีอันนี้นำนี่ผู้ใดมักกินห่อหมกพี่น้องเห็นบ่ใบยอใบชะพลูใบยอใบชะพลูพริกพริกหน่วยใหญ่ๆพี่น้องพริกแดงแล้วก็มีอันนี้นำนี่เอ่อผักอิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังเกาะลืมชื่อตัวละน่ะที่เราเอาหน่วยมันมากินมะรุมมะรุมยอดมะรุมจ้ะคนฟิลิปปินส์เขาเอามักเอามาเฮ็ดกับข้าวฝั่งนี้ก็จะมีอันโอ้ยมื้อนี้มีผลไม้อันนี้นำพี่น้องนี่เห็นบ่เอ่อมะปรางรอบนี้มีมะปรางนำแล้วก็นี่ทุเรียนมังคุดค่ะแล้วก็มีอันนี้นำนี่เห็นบ่ให้เราเอาไปทอดเอานี่ผลมงผลไม้พี่น้องเอ้ยนี่มีมีกินเบิดซุอย่างซุแนวมะม่วงลำไยแก้วมังกรอันนี้ฝรั่งนี่อันนี้รอบนี้มีบักพร้าวมานำจ้ะบักพร้าวเห็นบ่ของกินไทยเราขอแต่มีเงินพี่น้องเนี่ยคนไทยเราสู้งานเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเมืองนาก็เพื่อที่จะเก็บเงินมาซื้อผักไทยกินนี่แหละพี่น้องนะอันขี้เหล็กจ้ะอันนี้สะเดานี่เห็นบ่บักคงบักเขือมีเบิดซุอย่างซุแนวพี่น้องค่ะนี่บักเขืองามๆจ้ะพี่น้องโอ้ข่าตะไคร้บักเขือก็มีบักเขือนงบักเขือน้อยเนาะค่ะเนาะนี่อันนี้ก็เริ่มดำแล้วนี่เดี๋ยวเอาไปแช่ช่องฟรีซเอาไว้พี่น้องคันว่าคันว่าลูกค้ามาถามหาก็จั่งเอาออกมาให้เขานี่มันดำเร็วพี่น้องเออมันเพิ่งมาเมื่อวานนี่นึงดำเร็วนี่เห็ดเห็ดกระด้างเห็ดเข็มทองเห็ดฟ้าเห็ดนางฟ้าเนาะค่ะเนาะนี่เห็นบ่มีเบิดซุอย่างจ้ะนี่มาเด้อค่ะร้านเปิดแล้วจ้าพี่น้องนี่กระจงกระเจี๊ยบค่ะเห็นบ่อุ้ยเลิศซะแม่นแตนเลย เครื่องดงเครื่องดื่มเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ มียาคูนำเด้ ยาคูก็มีนะเห็นบ่มะมุงมะมุงมาม่าอีนางก็เลี้ยงใหม่ เลี้ยงเรียบร้อยเลยเห็นบ่พี่น้องมะม่วงมาม่าเกาลงเกาหลี เกาหลีเกาใจพี่น้องคะ อ่ามาม่าแขก ขายดีคือกันเด้มาม่าแขกนะลูกค้ามักมาซื้อกินคือกันเด้ เออ อันนี้จะเป็นของลดราคาค่ะ ของอยู่ในรถเข็นเนี่ย จะเป็นของลดราคาแบบว่าใกล้เบิดอายุแล้วจั่งซี้นะเราก็เราเราก็จะมาเคลียร์ออกก่อนเนาะค่ะเนาะ ขนมขนมป๊อกกุ้งป๊อกกี้พี่น้องมื้อนี้ก็บรรยากาศ ก็ทรงเงียบๆอยู่เดะวันศุกร์เนาะค่ะเนาะ พู้นล่ะคนสิหลายประมาณบ่ายสองบ่ายสามจ้ะคนเขาเลิกเรียนเลิกงานกันพี่น้อง อันนี้จะเป็นโซนขนมนี่ขนมไทยเราพี่น้องค่ะ ขนมโมจิเนี่ยสงสัยจะเป็นของคนจีน เห็นบ่ ปลามงปลาหมึกมีเบิดพี่น้อง นี่จ้าบรรยากาศมื้อนี้เนาะค่ะเนาะพาพี่น้องมาเฮ็ดงานนี่คือเก่านั่นล่ะอาทิตย์นี้อีนางทั้งเมื่อยทั้งล้าพี่น้องค่ะเพราะว่าเฮ็ดงานเฮ็ดงานหลายหม้องแล้วก็เดินทางไกลเดินทางมันเมื่อยกับการเดินทางพี่น้อง เออเมื่อยการเดินทางเดินทางไปงานตรงนั้นงานตรงนี้แล้วก็เดินทางไปกลับระหว่างบ้านกับที่ทำงานน่ะผัวผัวผัวบ่รับบ่ส่งพี่น้องค่ะรับส่งแล้วแต่อารมณ์เลา <laughs> อีนางก็พยายามฟ้าวขับรถ พยายามสอบใบขับขี่ให้มันผ่านคันเกิดว่าอีนางสอบใบขับขี่ผ่านนี่โล่งเลยพี่น้องเออ ครูครูฝึกขับรถก็ก็ถามอยู่ว่าเธอสอบใบขับขี่ผ่านยังเพราะว่าเรียนจะจบคอร์สแล้วว่าซั้น ใบใบขับขี่สอบสามรอบแล้วยังบ่ทันผ่านเลยครูเอ้ยก็ว่า <laughs> ว่าจั่งซี้แหละบรรยากาศข้างนอกมื้อนี้ก็สว่างไสวเนาะค่ะฝนบ่ตกหิมะบ่ตกจ้ะ มีกล้วยนำเด้อพี่น้อง กล้วยกล้วยกล้วยไข่หรือว่ากล้วยน้ำว้าดูนี่ เห็นบ่กล้วยไข่หรือกล้วยน้ำว้าดู มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่แถวนี้ก็แวะเข้ามาซื้อของกันเด้อจ้ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็ทรงครึ้มๆอยู่นั่นแหละบ่มีแดดแต่ว่าบ่มีฝนบ่มีหิมะนี่ก็โอเคอยู่พี่น้อง บ่มีฝนบ่มีลมแต่ว่าอันบรรยากาศมื้อนี้ก็ลบสามลบสี่องศาพู้นล่ะจ้ะ เห็นบ่บรรยากาศพี่น้อง